สวัสดีค่ะ โหรส่วนตัวค่ะ กลับมาพบกับคำพยากรณ์แบบสรุปเน้นๆ ของชาวราศีพฤษภประจำเดือนกุมภาพันธ์ ปี 2567 กันค่ะ สวัสดีค่ะ มาพบกับโหรส่วนตัวค่ะ กับคำพยากรณ์แบบสรุปเน้นๆ ของชาวราศีพฤษภประจำเดือนกุมภาพันธ์ ปี 2567 กันค่ะ ผู้ที่เกิดในช่วงวันที่ 15 พฤษภาคม ถึง 14 มิถุนายนนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ที่เข้ามารับฟัง ฝากทุกๆคนค่ะ ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ปีแห่งการพลิกผันเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญค่ะ ความสำเร็จโอกาสและชื่อเสียงจัดเต็มเลยนะคะ เรามาเริ่มกันที่การงานกันเลยค่ะสำหรับชาวพฤษภในเดือนกุมภาพันธ์นั้นค่ะ จะถือว่าเป็นจังหวะเปลี่ยนนะคะ ครั้งสำคัญของชีวิตของชาวพฤษภเลยก็ว่าได้ค่ะ เพราะประการที่1ค่ะ พวกกลุ่มดาวนะคะหลายๆดวงที่เคยจรนะคะ เดินเข้ามาอยู่ในเรือนมรณะ ตั้งแต่ช่วงมกราคมต้นปีที่ผ่านมานี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นดาวการเงิน ดาวบริวาร ดาวคู่ครอง ดาวความรัก และหนึ่งในนั้นนะคะ ก็คือดาววาสนาของชาวพฤษภด้วยนั่นเองค่ะ กลุ่มดาวเหล่านี้ล่ะค่ะ ที่โยกย้ายออกจากเรือนมรณะ ที่แปลว่าความเสียหายอันตราย ผิดหวังและแตกหักแตกดับก็ตามค่ะ แล้วก็จะพากันเดินย้ายค่ะ เข้าไปอยู่ในราศีมังกรค่ะ ซึ่งเป็นเรือนสุภาของชาวพฤษภนั่นเองนะคะ สุภาก็แปลว่าทางไกลต่างประเทศชื่อเสียง ความสำเร็จ มีหน้ามีตาค่ะ มีเครดิตทางสังคมนั่นเองนะคะ ดังนั้นค่ะ ในเดือนกุมภาพันธ์นั้น จึงเป็นเดือนแห่งจุดเปลี่ยนของชาวพฤษภค่ะ และเป็นการเปลี่ยนจากร้ายกลายเป็นดีนั่นเองนะคะ โดยเฉพาะตั้งแต่กลางๆเดือนเลยค่ะ หลังวันวาเลนไทน์เป็นต้นไปเลยค่ะ ชะตาชีวิตของชาวพฤษภจะมีความโดดเด่นเต็มไปด้วยความสำเร็จ เต็มไปด้วยโอกาส เต็มไปด้วยชื่อเสียงจัดเต็มนะคะ ในแวดวงสังคมของคุณนั่นแหละค่ะ หรือว่าแวดวงสังคมทางการงานของคุณนั่นเองนะคะ ดาวพระศุกร์ค่ะ ซึ่งเป็นดาววาสนานั้นค่ะ หลังวันที่ 13 กุมภาพันธ์นะคะ จะเดินหน้าหนีออกจากความเหนื่อยยากลำบาก แล้วก็มุ่งหน้าเข้าสู่ความเฉิดฉายเจิดจรัสนะคะ กลายมาเป็นเทวีโชคค่ะ อยู่เกื้อกูลกันกับดาวคู่มิตรอย่างดาวพระอังคารนะคะ ดาวปัตตานียังเรือนสุภาค่ะ ชีวิตจะเต็มไปด้วยนะคะ การเกื้อกูล ความช่วยเหลือและจะได้พบทางนะคะ หนทางช่องทางโอกาสใหม่ๆที่จะมีเข้ามาด้วยนะคะ อีกทั้งนะคะ คู่ครองหุ้นส่วนคู่ค้าคู่สัญญา คนรอบๆตัวนะคะ ก็จะเกื้อกูลผลักดันให้เกิดในเรื่องของชื่อเสียงความสำเร็จ ผู้หลักผู้ใหญ่ค่ะ หรือผู้ที่เขามีโอกาสสูงกว่า ผู้ที่เขามี power มากกว่านะคะ ก็จะชักชวนชักนำค่ะ ดึงงานเข้ามาหานะคะ พาลาภเข้ามาหาชาวพฤษภนั่นเองนะคะ ดวงชะตาจะเริ่มพลิกผันเปลี่ยนแปลงไปค่ะ ตั้งแต่ช่วงกลางๆเดือนกุมภาพันธ์นี้เป็นต้นไปเลยนะคะ ด้านจิตใจก็จะเบิกบานสู้ๆซ่าๆมากกว่าช่วง 1-2 เดือนที่ผ่านมาด้วยซ้ำไปนะคะ แต่จริงๆแล้วก็เริ่มดีขึ้นนะคะ หรือพวกปัญหาต่างๆ ก็จะเริ่มคลายตัวลงไปแล้วค่ะ ตั้งแต่ช่วงต้นๆเดือน ช่วงอาทิตย์ที่2ของเดือนกุมภาพันธ์กันมาแล้วนะคะ ในเรื่องของโอกาส ในเรื่องของ connection ต่างๆ จะเริ่มปรับตัวดีขึ้นมาแล้วค่ะ ดังนั้นนะคะ ตั้งแต่ช่วงต้นๆเดือนกันมาเลยนะคะ ถึงแม้ว่านะคะ อาจจะติดประเด็นในเรื่องของส่วนตัว เรื่องภายในนิดๆหน่อยๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการวางแผน หรือเรื่องของการบริหารบางภาคส่วน อาจจะยังไม่ได้ลงตัวดีมากสักเท่าไหร่นะคะ จึงอาจจะทำให้จิตใจนั้นนะคะ มันหงุดหงิดง่ายๆ เบื่อๆนายๆเซ็งๆ จะเป็นประมาณนี้ละค่ะ อาจจะยังคงมีอยู่ในช่วงต้นๆเดือนนะคะ ในส่วนของการเงินหรือสภาพคล่องเองก็มองว่ารอดพ้นมาได้แล้วนะคะ ผ่านร้อนผ่านหนาวมาได้แล้วล่ะค่ะ จริงๆนะคะ ช่วงที่สภาพคล่องมันฝืดๆกันจริงๆ ก็คือช่วงเดือนมกราคมต้นปีนะคะ ปี 67 ที่ผ่านมานี้ล่ะค่ะ ดาวการเงินช่วงนั้นนะคะ นอกจากจะ มีความไม่สม่ำเสมอ แล้วแถมรายจ่ายก็เกิดความเสียหายอยู่ไม่น้อยเลยทีเดียวค่ะ เพราะดาวการเงินนะคะ ไปตกอยู่ในเรือนมรณะ แถมเป็นประด้วยอีกนะคะ แต่อย่างไรก็ตามค่ะ เมื่อผ่านเข้ามาในเดือนกุมภาพันธ์แล้วค่ะ เริ่มตั้งแต่ต้นๆเดือนไปเลยนะคะ ดาวการเงินก็จะย้ายออกจากเรือนมรณะ ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ อะไรที่เคยล่าช้า รอคอยหรือติดๆขัดๆมานานแล้ว ก็จะเริ่มทยอยออกไปแล้วค่ะ ดาวการเงินก็เดินไปอยู่ในเรือนสุภาค่ะ ซึ่งเป็นเรือนคู่สมพลนะคะ ดาวการเงินนี้ก็จะมีกำลังขึ้นมาทันทีเลยนะคะ ดังนั้นต้นเดือนเลยค่ะ ยาวไปจนถึงปลายเดือนเลยนะคะ การเงินจะเริ่มดีขึ้นค่ะ ในส่วนของรายรับที่มีเข้ามานะคะ หรือที่หาเข้ามาได้ตลอดนั่นแหละค่ะ จะมีเข้ามามากขึ้นด้วยนะคะ บางท่านบางคนอาจจะหมุนเงินนะคะ หมุนเอากลับมาลงทุนค่ะ สารงานต่อก่องานใหม่ขึ้นมาค่ะ ยิ่งจะเกิดรายรับรายได้ไหลเข้ามาเพิ่มเติมไปอีกค่ะ เกิดรายรับไหลเข้ามาจากหลากหลายช่องทางนะคะ มากกว่าเดิมด้วยซ้ำไปค่ะ ตามที่ได้ลงทุนลงแรงไว้นั่นแหละค่ะ เอาเป็นว่านะคะ ในส่วนของภาพโดยรวมทางการงานนั้น ก็จะมีแนวโน้มเริ่มขยับปรับตัวดีขึ้นไปเป็นลำดับลำดับแล้วล่ะค่ะ ยิ่งในอนาคตนะคะ ยิ่งจะมีทิศทางที่ดีขึ้นไปขึ้นไปอีกเรื่อยๆค่ะ จะมีความเจริญเข้ามานั่นล่ะค่ะ ถึงแม้ว่าในช่วงนี้นะคะ หลายสิ่งหลายอย่างค่ะ อาจจะยังยุ่งๆ อาจจะยังอยู่ในกระบวนการการคิดการวางแผนการตกผนึกอยู่หลายโปรเจกต์หลายโครงการอยู่ก็ตามนะคะ หรือแม้แต่กำลังเริ่มดำเนินการอยู่ก็ตามค่ะ กำลังจะบอกว่าชาวพฤษภมาถูกทางแล้วนะคะ ลองสังเกตดูได้เลยค่ะว่ายิ่งผ่านเดือนกุมภาพันธ์ไปแล้วนะคะ งานยิ่งจะเยอะจนแทบจะทำไม่ทันกันเลยทีเดียวค่ะ และยิ่งเข้ามาเดือนเมษายนนี้นะคะ รับทรัพย์รับโชคใหญ่กันไปเลยทีเดียวค่ะ เพราะเดือนเมษายนนะคะ ดาววาสนาไปเป็นมหาอุดค่ะ อยู่ในเรือนราบด้วยนะสิคะ แล้วยิ่งเลยเมษาไปแล้วค่ะ ดาวบุญใหญ่อย่างดาวพฤหัสนะคะ ซึ่งเป็นดาวโชคลาภนะคะ ของชาวพฤษภเอง ก็จะเดินเข้าไปทับตัวทับจุดเกิดค่ะ โอ้ยไม่ต้องพูดเยอะเลยค่ะ จะเป็นเหมือนฝันเป็นจริงแล้วค่ะ ได้ลืมตาอ้าปากได้แล้วนะคะ ชีวิตเหมือนเกิดใหม่ค่ะ ชีวิตจะถูกอำนวยพร อำนวยชัยค่ะ อำนวยพรโชคลาภ มีหน้ามีตา มีชื่อเสียง มีทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ที่กำลังพึงปรารถนานั่นล่ะค่ะ และที่พึงจะมีเข้ามานั่นเองนะคะ ตามพื้นชะตาเดิมของวาสนาที่ได้ก่อได้สร้างขึ้นมาเอาไว้นะคะ และจะมีเกิดขึ้นมาได้แล้วค่ะ แต่รับรองว่าดีอย่างแน่นอนนะคะ หลายสิ่งหลายอย่างราบรื่นกว่าที่เป็นอยู่นี่เลยค่ะ และที่สำคัญค่ะ มันจะดียาวไปอีกหลายๆปีเลยนะคะ บอกกันไว้เลยค่ะ จะได้อุ่นใจ ถูกใจสบายใจ เตรียมรอรับโชคได้เลยนะคะ ชาวพฤษภคือที่ผ่านมานี้ชาวพฤษภนะคะ ดาวพฤหัสซึ่งเป็นดาวโชค ดาวลาภของตัวเองนั้นนะคะ เดินไปอยู่ในเรือนวินาศ งานหลักๆมักบริหารได้ยากนะคะ ไปได้ยากอยู่ค่ะ ดุมดุมดอนดอนนะคะ ก็สู้กันมาเหนื่อยๆยากลำบากอยู่พอสมควรนะคะ บางครั้งดูเหมือนจะดู จะดีดีค่ะ แต่สุดท้ายมันก็ drop ลงนะคะ ต้องได้ประคับประคองพยุงกันไปเรื่อยๆนะคะ แต่ก็ยังมีความโชคดีหน่อยๆนะคะ ที่ผ่านมามันอาจจะยังมีช่องทางอื่นๆ เข้ามาให้ได้ช่วยเหลืออยู่ค่ะ หาเข้ามาเสริมได้อยู่ตลอดนะคะ หรือมีโชคจากทางนู้นบ้างทางนี้บ้างค่ะ เข้ามาช่วยอย่างละนิดอย่างละหน่อยนะคะ เข้ามาช่วยให้สภาพคล่องมันไปได้อยู่ค่ะ ถึงแม้ว่าในด้านของการเงินนั้นนะคะ จะมีภาระค่าใช้จ่าย หรือได้ดูแลรับผิดชอบเยอะไปหมดนั่นแหละค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทรัพย์สมบัติเดิม ทรัพย์สินใหม่ก็มีนะคะ พวกบริวารลูกน้องลูกจ้าง รวมไปถึงบุตรหลานด้วยนะคะ โอ้ยมือแทบปาดเหงื่อกันเลยทีเดียวนะคะ แต่ก็โชคดีที่มีคู่ค้า มีคู่หุ้นส่วนค่ะ คอยช่วยเหลือเกื้อกูลกันอยู่นะคะ คอยเป็นกำลังใจให้กันอยู่ตลอดนั่นแหละค่ะ ถึงแม้ว่าอาจจะมีประเด็นดราม่าหรือเกิดปากเสียงกันอยู่บ้าง บางช่วงบางเวลาค่ะ แต่ก็ยังพึ่งพาอาศัยกันได้อยู่นะคะ และช่วงที่อาจจะต้องเฝ้าระมัดระวังเป็นพิเศษพิเศษนั้นนะคะ ซึ่งก็ย้ำเตือนกันไปแล้วล่ะค่ะ นั่นก็คือประมาณช่วงปลายธันวาคม จนมาถึงมกราคมปี 67 นี้ล่ะค่ะ ช่วงนั้นดาวหลายๆดวงนะคะ โคจรเข้าจุดอับนะคะ ในดวงชะตานั่นเองค่ะ หนึ่งในนั้นก็คือดาวคู่ครองค่ะ ก็คือดาวปัตตานีด้วยนั่นเองค่ะ เข้าสู่เรือนมรณะนะคะ จึงมักจะมีเหตุพลิกผัน ให้ต้องโศกเศร้า ให้ต้องเสียอกเสียใจค่ะ หลายๆคนเจ็บป่วยไม่สบายด้วยนะคะ เกิดความผิดหวัง ไม่เป็นไปดั่งที่คิดฝันเอาไว้นั่นเองนะคะ หลายคนมีปัญหาเรื่องคู่ครอง เรื่องความรัก การเงินเองก็เช่นกันด้วยนะคะ อารมณ์นี้นะคะ รู้สึกมันจะร้อนๆ อะไรๆก็มักจะไม่ค่อยเป็นไปอย่างที่คาดหวังเอาไว้ค่ะ และตั้งใจเอาไว้มากนักหรอกนะคะ เหนื่อยๆ นายๆ เซ็งๆ เบื่อๆนะคะ ในดวงจิตดวงใจนั่นแหละค่ะ ก็เป็นซะอย่างนั้นล่ะค่ะในช่วงนั้นนะคะ แต่พอเลยสักต้นๆเดือนกุมภาพันธ์ไปแล้วค่ะ ประมาณวันที่ 5 วันที่ 6 มาแล้วนี่นะคะ บางปัญหาก็จะเริ่มคลี่คลายลงค่ะ ยิ่งพอเข้ากลางๆเดือนกุมภาพันธ์ไปแล้วค่ะ จะถือว่าพ้นเคราะห์ใหญ่กันไปแล้วนะคะ หลังจากนี้ไปก็จะมีแต่สิ่งดีๆขึ้นมาค่ะ และก็ดีขึ้นไปอีกด้วยซ้ำไปนะคะ เป็นลำดับลำดับขั้นไปเลยละค่ะ หลายๆปัญหาก็จะมีคนเข้ามาพาแก้ไขปัญหาค่ะ หลายๆความติดๆขัดๆนะคะ จะยังมีทางออกทางไปนะคะ จะมีทางลงของมันเองนั่นเองนะคะ เอาละค่ะ ถึงแม้ว่างานอาจจะยังเหนื่อยๆล้าๆอยู่บ้างนะคะ แต่ว่าปัญหาโดยส่วนใหญ่นะคะ จะคลี่คลายลงไปได้แล้วค่ะ โน่นละค่ะ ขอให้รอสักประมาณเมษายนนะคะ หรือปลายๆเมษายนนั่นละค่ะ ฟ้าจะเปิดแล้วนะคะ ชะตาจะพบกับการรอคอยที่ดีขึ้นที่รอกันมานานแล้วนะคะ เรามาต่อกันที่การเงินกันเลยค่ะ ส่วนประเด็นทางการเงินการทองนั้นนะคะ รายรับรายได้และผลประโยชน์นั้น ก็บอกไปบ้างแล้วในตอนต้นคลิปนะคะ ถ้าผ่านมกราคมมาได้แล้ว ถือว่าคุณรอดแล้วล่ะค่ะ ช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ ครึ่งเดือนแรกนั้นค่ะ เป็นกระดุมพระนะคะ เข้าไปอยู่ในเรือนสุภาค่ะ ส่วนดาวสุภาไปอยู่ในเรือนกัมมะค่ะ ก็เป็นองค์เกณฑ์นะคะ ก็จะมีทางได้อยู่แล้วล่ะค่ะ มีหนทาง มีเงินไหลเข้ามาจากหลากหลายช่องทางอยู่แล้วค่ะ ถึงแม้ว่าอาจจะมีรายจ่ายบ้างก็ตามนะคะ จ่ายไปกับเรื่องของสังคมค่ะ งานสังคมนะคะ จะเยอะนิดนึง หรือจ่ายไปกับเรื่องภาษีทางสังคมก็ตามค่ะ แต่ว่าเงินเขาเองก็มีเข้ามาดีเช่นกันนะคะ งานยังคงบันดาลโชคบันดาลทรัพย์ให้ได้มาอยู่เรื่อยๆ ในช่วงครึ่งเดือนแรกนะคะ พอเข้ามาช่วงครึ่งเดือนหลังค่ะ กระดุมพระก็จะไปอยู่กัมมะนะคะ ส่วนดาวกัมมะก็จะไปอยู่ที่ราพะค่ะ เร็งไปยังเรือนพันธุและปุตตะค่ะ งานที่ทำทั้งเก่าทั้งใหม่นะคะ จะนำมาซึ่งรายรับรายได้นำมาซึ่งผลกำไรเข้ามาอย่างมากมายนะคะจะมีโชคมีวาสนาค่ะจากทรัพย์สินเดิมจากสมบัติเก่าที่มีอยู่นั่นละค่ะจะก่อเกิดผลประโยชน์ขึ้นมานะคะและมีผลดีรายรับรายได้เข้ามาด้วยนะคะผลประกอบการกิจการการค้าการขายเองก็จะมีกำไรด้วยเช่นกันนะคะแม้แต่งานรองงานที่2งานที่3ที่เคยทำเอาไว้นะคะที่เสริมๆกันไว้อยู่นั่นแหละค่ะก็จะมีผลกำไรมีค่าตอบแทนเข้ามาอยู่ไม่น้อยเลยทีเดียวนะคะลองเอาไปสังเกตดูได้เลยค่ะในช่วงครึ่งเดือนหลังนะคะแต่ก็อาจจะมีรายจ่ายอยู่บ้างนะคะช่วงปลายเดือนนะคะ จะมีการลงทุนต่อนะคะหรือก่อเกิดงานใหม่ๆค่ะรวมไปถึงรายจ่ายไปกับเรื่องของงานสังคมค่ะจ่ายไปกับบริวารรายจ่ายไปกับเรื่องของรถเรื่องของบ้านจะมีเข้ามาให้ได้จ่ายในช่วงนั้นด้วยนะคะแต่ก็เป็นรายจ่ายที่ตัวคุณเองก็ยอมรับได้อยู่ค่ะจะเป็นลักษณะอย่างนั้นนะคะและบางคนนะคะก็จะได้ของใหญ่ๆมาแทนด้วยนะคะเบิกบานสำราญใจกันมากเลยทีเดียวค่ะในช่วงนั้น หลังกลางๆเดือนไปแล้วนั่นแหละค่ะชาวพฤษภคะช่วงนี้นะคะมีแต่คนนะคะจะพูดถึงกล่าวถึงนะคะเครดิตเองก็ดีมากๆเลยทีเดียวค่ะเรามาต่อกันที่ความรักกันเลยค่ะส่วนประเด็นความรักความใคร่นั้นค่ะก็อย่างที่ได้บอกไปแล้วล่ะค่ะตั้งแต่ธันวาคมเข้ามกราคมนี้นะคะอาจจะขยับเข้าเลยมาสัก 3-4 วันของอาทิตย์แรกของเดือนกุมภาพันธ์ด้วยนะคะช่วงนี้ไม่ค่อยดีมากนักหรอกนะคะดาวปัตตนิไปตกอยู่ในเรือนมรณะไม่ค่อยที่จะสมหวังหรอกค่ะความสุขเองก็ไม่ค่อยที่จะมีมากนักหรอกในช่วงนั้นนะคะถ้าคู่ไหนที่ไม่ได้อยู่ด้วยกันนะคะก็อาจจะเจ็บป่วยไม่สบายค่ะหรือคอยเป็นภาระค่ะหรือนำปัญหาเข้ามาให้ปวดหัวมีเหตุให้ต้องทะเลาะกันถึงขั้นวางมวยแตกหักกันเลยทีเดียวนะคะแต่พอเข้ามาช่วงประมาณวันที่5วันที่6กุมภาพันธ์มาแล้วนะคะก็ถือว่าผ่านพ้นช่วงอันตรายกันมาได้แล้วค่ะหายใจหายคอโล่งแล้วนะคะ คู่ครองจะกลับมาดีค่ะกลับมาอยู่ในร่องในรอยคู่ครองนะคะจะกลายมาเป็นหน้าเป็นตาค่ะหรือนำพาชื่อเสียงเข้ามาให้เจ้าชะตานะคะแถมยังจะอำนวยโชคอำนวยลาภอำนวยชัยนำพาโชคนำพาโอกาสดีๆทางการงานเข้ามาสู่ครอบครัวด้วยซ้ำไปค่ะส่วนคนโสดนั้นนะคะผ่านช่วงวันวาเลนไทน์มาได้แล้วนะคะบอกได้เลยว่าสดใสซาบซ่าขึ้นมากันเลยทีเดียวค่ะจะมีคนดีๆเข้ามาคอยเกื้อกูลในเรื่องของงานหรือว่าเรื่องติดๆขัดๆต่างๆนะคะก็จะมีคนเข้ามาช่วยเหลือแก้ไขปัญหาให้ค่ะจะได้พบกับคนที่เขามีโอกาสสูงกว่าคุณค่ะแล้วเขาก็สามารถที่จะดึงคุณสูงขึ้นไปอีกนะคะและถึงแม้นะคะ ความลงตัวมันอาจจะยังไม่ได้ถึงเต็ม 100% นะคะ ในช่วงนี้ แต่ว่าในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์นี้ค่ะ ก็จะมีการเบิกบานสำราญใจซาบซ่ากันอยู่ไม่น้อยเลยทีเดียวค่ะสำหรับคนโสดนะคะสำราญใจจริงๆค่ะ เรามาสรุปประเด็นกันค่ะ ชาวพฤษภคะจะบอกว่าคุณผ่านเดือนมกราคมมาได้แล้ว ถือว่าคุณรอดแล้วค่ะ พ้นเคราะห์พ้นเข็ญมาได้แล้วนะคะ จากนี้ไปก็จะมีแต่วันเรื่องดีๆ วันดีๆ ดีวันดีคืนแล้วล่ะค่ะ อะไรที่เคยติดๆขัดๆอยู่ก็จะคลายตัวออกไปได้เรื่อยๆแล้วค่ะ ใครที่กำลังมองหาเส้นทางของตัวเองอยู่นะคะ ก็จะพบก็จะเจอค่ะ ได้งานที่ดี ถึงแม้ว่าจะหนักๆเหนื่อยๆอยู่บ้างนั่นแหละค่ะ ก็ขอให้สู้ๆ ขอให้ลุยๆนะคะ มันเป็นช่วงก่อเป็นช่วงสร้างค่ะ ช่วงเกิดนะคะ เพื่อที่จะเปิดโอกาสใหม่ๆให้กับตัวเอง ก็ขอให้อดทนนะคะ แล้วก็มีกำลังใจให้กับตัวเองมากๆนะคะ คิดบวกๆไว้ค่ะ เพราะต่อจากนี้ไปนะคะ ก็จะมีลาภไหลเข้ามาอยู่เรื่อยๆนั่นแหละค่ะ โดยเฉพาะต้นเดือนเมษายนที่จะถึงนี้ล่ะค่ะ จะได้รับทรัพย์ใหญ่ๆกันไปเลยนะคะ ชาวพฤษภ พอเข้าไปปลายเดือนนะคะ ฟ้าก็จะเปิดอีกครั้งหนึ่งแล้วล่ะค่ะ ทำอะไรก็มีแต่ความสำเร็จความสมหวังไปหมดในช่วงนั้นนะคะ ช่วงนั้นขอให้รีบกอบรีบโกยรีบตักรีบตวงกันเลยทีเดียวค่ะ ขอให้ชาวพฤษภนะคะ สมหวังดั่งใจกันทุกคนทุกท่านเลยทีเดียวนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะที่เข้ามารับฟัง ฝากทุกๆคนค่ะ ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ และทั้งหมดนี้ก็คือของชาวราศีพฤษภค่ะ ที่ช่องโหรส่วนตัวได้หยิบยกประเด็นขึ้นมาเพื่อเตือนให้ระมัดระวังและก็วางแผนกันล่วงหน้าค่ะ ขอให้ผู้ฟังมีความสุขนะคะ สมปรารถนาทุกประการดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ช่วงนี้โควิดก็จะเงียบๆไปบ้างนะคะ แต่ยังไงถ้าปิดแมสได้ก็ปิดเลยค่ะ เพราะว่าเป็นสิ่งที่ดีค่ะ ปลอดภัยจาก PM 2.5 ด้วยนะคะ เป็นห่วงอยู่นะคะ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา กลางวันร้อนกลางคืนหนาวอย่างนี้นะคะ จะทำให้ไม่สบายได้ง่ายๆนะคะ เป็นห่วงจริงๆค่ะโหรส่วนตัวจากคุณความสุขค่ะ แล้วเรามาเจอกันใหม่ใน EP ต่อไปกันนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ แล้วก็บ๊ายบายค่ะทุกคน แล้วเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบายค่ะ